ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะฟ้าก็ตั้งใจที่จะมาทำคลิป Q&A นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็คิดถึงคลิป Q&A นะคะตอบคำถามส่วนตัวของฟ้านะคะ ก็ฟ้ารวบรวมนะคะคำถามจากทั้งใน YouTube นะคะ แล้วก็มีคำถามจากใน IG นะคะ ซึ่งฟ้าถามไปเมื่อคืนนี้ก็รวบรวมมาตอบในวันนี้นะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะอยู่ ขอดื่มน้ำก่อน ใครอยากรู้อะไรก็ถามเข้ามานะคะแบบ ดูเพื่อนๆไม่อยากรู้อะไรกันแล้ว <laughs> วันนี้นะคะลุควันนี้เป็นลุคที่แบบว่าฟ้าแต่งหน้าไปเมื่อเช้าแล้วก็ทำคลิปให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคลิปลุคนี้นะคะ ออกไปก่อนก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างบนให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามกันเลยนะคะ คือคนชอบถามว่าฟ้าแบบเรียนอยู่ที่ไหนทั้งๆที่แบบว่าฟ้าตอบไปเยอะมากๆแล้วอะเราทำหลายๆคลิปแล้วแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะคำถามแรกเลยนะคะว่าพี่ฟ้าเนี่ยเรียนคณะอะไรแล้วก็จบปีอะไรจบหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือฟ้าเรียนคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองนะคะ สาขาการผังเมืองที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ จบไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็รับปีเนี้ยค่ะ วันที่ 31 มีนาถ้าเกิดใครมาได้ก็มานะ อยากเจอทุกคน <laughs> ต่อมานะคะ อายุเท่าไหร่แล้ว ฟ้าปีนี้นะคะ ปี 2019 อายุ 24 ปีนะคะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้พี่ฟ้าอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก ยากจังอะอยากซื้อทุกอย่างที่อยากได้มาก <laughs> ดูเป็นคนโรคก็ประมาณนั้นนะคะทำยังไงให้ผอม คือจริงๆฟ้าไม่ได้เป็นคนผอม เป็นคนขาใหญ่ด้วยซ้ำแต่ว่าฟ้าตั้ง limit ของความอ้วนของตัวเองไว้ที่ 50 กิโลอ่ะ คือถ้าเกิดแบบ 49 กิโลแล้วฟ้าจะเลือกกินแล้วก็ออกกำลังกาย แต่ออกกำลังกายฟ้าก็แค่แบบปั่นจักรยานหรือเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ยอมให้ตัวเองน้ำหนักเกิน 50อะค่ะ ไม่ยอมให้แบบถึงเลข 5อยากแต่งหน้าสวยๆเป็นบ้าง คือจริงๆฟ้าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าสวยนะ แต่ว่าชอบในการแต่งหน้าเฉยๆ แล้วก็ฝึกฝนเหมือนแต่งหน้าบ่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนลุคบ่อยๆ ไม่ใช่ว่าแต่งหน้าอยู่ลุคเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนชอบเปลี่ยนลุคไปบ่อยๆ อะไรอย่างงี้เนาะ พี่ฟ้าชอบกล้องตัวไหนที่สุด ฟ้าชอบตัวที่ฟ้ากำลังอัดอะค่ะ คือ Sony A5001 นะคะ คือชอบมาก แล้วเวลาถ่ายรูปนะคะ ฟ้าก็จะเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์ fix นะคะ 35 fix 1.8 ประมาณนั้น เดี๋ยวฟ้าจะทำคลิปรีวิวกล้องแยกให้นะคะ คือแบบเดี๋ยวจะทำมานานมากแล้ว แต่ว่าคาดว่าน่าจะลงภายในกุมภานะ เดี๋ยวจะทำให้ค่ะ ไม่อยากเดี๋ยวเลยอะ <laughs> อันนี้คำถามจากเพื่อนหามาก พี่ฟ้าตอนเด็กๆชอบปีนต้นไม้บ่อยไหมครับก็จริงๆฟ้าชอบปีนต้นไม้บ่อยมาก คือตอนเด็กๆอ่ะไม่รู้ว่านิสัยเหมือนผู้ชายมากๆเลย เวลากลับมาจากโรงเรียนอ่ะ บางทีฟ้าก็จะเดินเข้าบ้านใช่ปะแล้วฟ้าก็จะไปปีนต้นไม้เว้ย คืองงมากว่าทำไมอ่ะ <laughs> บ้าโรคจิตอะลิปแท่งที่ชอบที่สุด1แท่งเท่านั้นให้เลือกใช่ไหมฟ้าจะเลือกสักสีค่ะ401คือฟ้าชอบมากเป็นสีแดงที่ matte กำลังดีแล้วก็เหมือนถ้าเกิดฟ้าแบบไปไหนแล้วฟ้าไม่ได้แต่งหน้าฟ้าก็จะทาอันเนี้ยแบบเป็น tint ไปเลยอะคือข้างในอะไรเงี้ยคือมันหลุดยากมากเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านอะไรเงี้ยคือก็จะใช้ลิปตัวนี้นะคะทาก่อนลิปตัวนี้จะอยู่ในรถตลอดเวลาเลยเพราะว่าบางทีเราแบบไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ต้องการให้หน้ามีสีสันนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะร้านที่เดอะทีเป็นร้านของพี่ใช่ไหม ร้านที่เดอะทีไม่ใช่ของฟ้านะคะแต่ว่าเป็นของพี่ที่สนิทกันนะคะเดี๋ยวฟ้าจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้นะเพราะว่าเขาขายพวกสินค้าพีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ ถูกกว่าเคาน์เตอร์แน่นอนแล้วก็ได้ของแท้นะคะก็ลองไปตามดูพี่ทำยังไงให้ปากอมชมพูคือจริงๆแล้วเวลาที่แปรงฟันนะคะฟ้าจะแปรงปากด้วยมันก็จะทำให้เหมือนผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วฟ้าก็ใช้ลิปมันของเดี๋ยวหาก่อนนะแบบหนึ่งนี่ฟ้าใช้ลิปมันตัวนี้นะคะเป็น Vaseline Therapy เป็น Rosy Lip คือตัวเนี้ยมันจะทาแล้วมันจะให้ความเป็นแบบชมพูละเลื่อละเลื่อที่เห็นก็คือปากฟ้าไม่ได้ชมพูขนาดนั้นแต่ว่าฟ้าใช้ตัวนี้ทาก่อนแต่งหน้าทุกครั้งพี่ฟ้าคะแนะนำวิธีลดรอยสิวหน่อยคือรอยดำรอยแดงใช่ไหมคือฟ้าเน้นแต่งหน้าแต่ว่าฟ้าไม่ค่อยดูแลรักษาหน้าเท่าไหร่เลยคือแบบไม่เคยแบบ หาวิธีการรักษารอยสิวเลยอะถ้าเกิดฟ้ารู้นะเดี๋ยวฟ้าจะมาบอกอีกทีนึงเนาะแนะนำคอนซีลเลอร์ถูกและดีคือตอนนี้ฟ้าชอบมากถูกและดีของฟ้านะ Maybelline Fit Me เห็นป้าว่าแบบใช้ จนจะหมดแล้วแล้วก็จะเอาแท่งที่2มาใช้แล้วแหละอันนี้ดีจริงๆนะคะพี่ฟ้ามีครีมกันแดดแนะนำไหมหนูอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับเล่าเรื่องบ่อยๆก็คือพยายามจะเล่าเรื่องบ่อยๆเพราะว่าจริงๆวีรกรรมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแนะนำครีมกันแดดเหรอครีมกันแดดฟ้าชอบของ Banana Boat นะคะเดี๋ยวฟ้าจะขึ้นรูปไปให้คือมันไม่เหนียวเนอะหนะเลยแล้วมันก็ใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็หน้าเลยนะคะอันนี้ดีมากจริงเข้ามหาลัยปีหนึ่งต้องทำตัวยังไงดีคะ <laughs> ก็ไม่ต้องทำตัวยังไงนะคะพี่ว่าเราปรับตัวได้อยู่แล้วนะคะทุกคนจะต้องมีแบบ skill การปรับตัวของตัวเองอยู่แล้วคือมันไม่ต้องเตรียมตัวยังไงเลยคืออ่านหนังสือตามไอเนี่ยตามที่เราจะสอบนั่นแหละฟ้ารู้สึกว่ากฎแห่งการดึงดูดอะมันเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวเพื่อนมันจะเข้ามาเองที่แบบนิสัยคล้ายๆเราอะนะคะน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่หนัก47ค่ะสูง163นะคะตอนนี้ทำไมพี่ฟ้าถึงมาเป็นบล็อกเกอร์ก็คือตอนแรกเลยก็ชอบแต่งหน้าแล้วก็ชอบดูบล็อกเกอร์ค่ะแล้วก็เลยอัดคลิปเป็นคลิปแรกแล้วก็โดนเพื่อนแซวแบบว่าจริงจังมหาศาลมากเลยอะแต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อนะคะก็ทำต่อไปเรื่อยๆอยู่ดีๆก็อยากมาเป็นอะพี่ฟ้าใช้แอปอะไรตัดต่อกล้องอะไรเอ่ยส่วนใหญ่นะคะใช้ Sony A5001 แอปก็คือ Final Cut Pro ทุกแอปเลยเอ้ยทุกคลิปเลยใช้ Final Cut Pro นะคะมีคลิปแรกๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ iMovie ธรรมดาทำไมถึงมาเป็น Beauty Blogger แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอย่างเดียวก็คือ Beauty Blogger นี่แหละค่ะแล้วก็ทำไมถึงมาเป็น Beauty Blogger ก็ ตอบไปแล้วเนอะก็ชอบดู beauty blogger อ่ะก็เลยโอเคมาเป็น beauty blogger นะคะใช้ที่ม้วนผมของอะไรคะอ่ะหยิบให้ดูตัวนี้นะคะก็คือแบบซื้อตามแบบตลาดหน้าห้างมากอะแต่เหมือนเราหยิบอันนี้มาไว้ตรงปลั๊กไฟอะก็เลยใช้แต่อันนี้นะคะจริงๆฟ้ามีหลายตัวมากๆแต่ว่าอันนี้ก็ดีอะคือผมฟ้าม้วนด้วยอะไรก็อยู่เพราะว่ามันไม่ค่อยดีอะหมายถึงว่า คือผมมันสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะถ้าเป็นคนที่ผิวกายแห้งมากๆโบครีมก็เอาไม่อยู่ควรทำยังไงคะเจอเก้นทุกคนเจอเก้นเอาอยู่ลองใช้ก่อนเผื่อแบบว่าโอเคนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไม่อยู่นะเวลาเราอาบน้ำอ่ะแล้วลองเอา baby oil อ่ะทุกคนทาก่อนนะคะมันจะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะพี่ฟ้าแอบชอบคนคนหนึ่งจะเข้าไปคุยยังไงดีเริ่มจากเพื่อนก่อนก็ได้ถ้าเป็นฟ้านะฟ้าชอบอ่ะคือฟ้าก็จะ follow IG เขาไปแล้วก็เวลาเขาลงแบบว่า story นะคะแล้วก็ reply ไป <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆฟ้าก็ยังไม่เคยกล้าทักใครก่อนเลยอะเรียนวิชา TU ไงให้เกรดดีเกรดออกช้ามากเกรดออกช้าเนี่ยพี่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเพราะว่า4 ปีที่พี่เรียนมาก็ออกช้าตลอดเลยนะคะเรียนวิชา TU ยังไงให้ได้เกรดดีฟ้าว่าอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็ท่องจำเยอะๆนะคะเพราะว่าที่วิชา TU ส่วนใหญ่จะแบบเน้นท่องจำอ่ะในความรู้สึกอ่ะก็อ่านหนังสือเยอะๆวนๆไปหลายๆรอบนะ cleansing และโฟมล้างหน้าของอะไรเอาจริงๆ cleansing ฟ้าใช้แบบว่าวนๆๆกันไปมากๆเลยนะคะโฟมล้างหน้าฟ้าใช้ของเซนกะ Perfect Whip นะคะอยากให้พี่ฟ้าทำคลิปเปิดกูกระเป๋าเอาจริงๆกระเป๋าฟ้าไม่ได้เยอะเลยอะแต่เดี๋ยวฟ้าออกมาทำให้นะคะน่าจะหมดแล้วคำถามเยอะหรือเปล่าก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิป Q&A นะคะกดไลค์กด subscribe ฟ้าด้วยแล้วก็ใครอยากจะถามอะไรนะคะคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวฟ้าตอบให้ทุกคนเลยถ้าใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฟ้าด้วยนะคะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย